ดึนดึนดึนโอ้ โอ้กลิ่นนี่สุดยอดเลยพ่อมันมันออกอะ
กินเออกินมานี่ละ
กลิ่นมันมันอะโอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอกันยามเช้าครับผมพอดีได้สั่งหัววัวไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน จะเป็นยังไงครับ โอ้พ่อก่อไฟรอแล้ว หัววัวมาแล้วเหรอ
โอ้มาแล้วโคตรโหตั้ง
หัวช้าง
ขอบคุณครับมายากขนาดนี้โอ้
อ๋อทางเข้ามายากเหรอ
เผาทางวันนี้
ทางมันยาก
อืม
ไหนเข้ามาแล้วเหรอนี่เหรอ
เออ
ดึนดึนดึน
นู่
โอ้ โอ้
เยอะขนาดละ
ใหญ่มากเลยพ่อ
โอ้ยอะไรนี่โอ้โห
เฮ้ยมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชม
ยากนะเนี่ย
หัววัว พอดีสั่งหัววัวเข้ามาโอ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้พ่อ
ใหญ่ขนาดนี้นี่ โอ้โห
โอ้คุณผู้ชมดู
เฮ้ย
หัววัวยักษ์ครับเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้หูหูมันใหญ่ไงหู
เนี่ยพันอย่างเราผมหูนะคน ว่าเฮ้ยเอามาใหญ่ขนาดนี้โอ้มันสั่งเอาสั่งหูใหญ่ๆแล้วไงหนู
เออใช่ผมบอกโอ้โหใหญ่แต่ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ไง
โอ้ โอ้โหถ้ามองอีกอ่ะ
ใช่
เขาอัด
แล้วพ่อจะทำไงพ่อเนี่ย
พอเผาเนี่ย
เผาในไฟเนี่ยเหรอ
เผาแล้วเผาเนี่ย
โอ้
ต้องเผาอ่ะ
เผาทั้งหัวเลยเหรอ
เผาทั้งหูเลยเอาหูเถอะออกหน่อย
อ๋อโอเคครับ
เอาหูออกก่อน
นี่ จะเผานะครับแต่พ่อจะเอาหูออกก่อน นี่จะเผาไฟแรงๆอย่างนี้เลยเหรอพ่อ
เอาแม่เนี่ยล่ะ
โอ้มารอดูกันครับคุณผู้ชม อันนี้มัดทำไมพ่อ
มาตอนเราตอนเราได้ยุกติดพริกแล้วกันทำมัดเองไม่รู้
อ๋อ อ๋อเวลาไม้เสียบพริกมันจะง่ายเนาะ
เออเออแม่แม่แม่
ไปเดี๋ยวเราเผากันครับมาช่วยกันยก
ยังยุกเลยมาพี่นะ
คนเดียวไม่ไหว
เอ้า
มาครับคุณผู้ชม
อ่านนะ
โอ้โหหนักเหมือนกันนะพ่อเนี่ยไปไปเข้าไฟเนาะ เอาไงพ่อ
วางนี่วางลงเลย ไป ไป ไปไป
โอ้ย
เออนี่ก่ะ
โอ้ยเผางี้เลยเนาะ
ไปเลย
โอ้ยร้อน โอ้ พ่อเผางี้มันไม่ไหม้เหรอ
เนาะเผาไม่ไหม้แล้วเนาะเผาจนไหม้จนเข้มพุ่นเนาะ
จนไหม้เลยเหรอ
เออ
เอาแล้วทำไงต่ออ่ะ
เผาเผาไม่ไหม้ไปจีนนั่นมากะ
อ๋อ
ไปข้อที่มันเหลือเจือกะ
อ๋อก็คือเอา ให้มันไม่ไหม้แล้วไปแช่น้ำแล้วค่อยขูดขูดออกเนาะขูดที่มันไหม้ออกเนาะโอเคครับมารอติดตามนะคุณผู้ชม
เออ แม่
เผาเผาไปเรื่อยๆก่อนครับ โอ้พ่อดำปีเลย
ลำปีแล้วลำปีแล้ว
ดำปีดำปี เดี๋ยวถ้าเราไปขูดแล้วมันจะเหลืองเลยใช่ไหมพ่อ
อืมเรื่องกะ
นี่เห็นคุณผู้ชมใช้เหล็กเนี้ยง่ายจริงนะพ่อเนาะ
ง่ายเลย
ไม่งั้นไม่รู้จะไปเสียบไปพลิกยังไงเลยเนี่ย นี่ เผาไปครึ่งชั่วโมงกว่าครับ ฟืนเริ่มหมดแล้วครับผม ใส่ฟืนอีกไหมพ่อ
พอละพอละได้ละ
ได้แล้วเหรอ
ได้ละ
โอ้นี่ได้แล้วครับผม ทำไงพ่อ
เอาพูดละ
เขี่ยเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวไว้ก่อน
นี่
โอ้
โอ้ยไม่ต้องกลัวเปื้อนครับเพราะว่าเราจะล้างอยู่แล้วเนาะเราจะเอาใส่ในกระมังนี่นะครับ ลองดูครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเราได้อยู่ได้อยู่มั้งพ่อ
ได้ละค่อยๆหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆยกเนาะความขาดครับมันสุกแล้วไง โอ้ยได้ไม่ได้พ่อไม่ได้ไม่ได้มันขาดแล้ว
ได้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 
อ๋ออย่างนี้นะ
ไอ้เด้อ ก่อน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  โอ้ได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 ้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอาเลย
เอาเลยเลย นี่ แช่ไว้ในน้ำครับ อืม
โอ้โหต่างนี่
โอ้ช่าง อันนี้แช่นานไหมพ่อ
เออจีจีมันจนมันเย็นกว่า
ทำเย็นเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาขูดไอ้ดำๆออกนะคุณผู้ชม รอดูนะครับเวลาเราขูดดำๆออกแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม อืม เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนนะครับ เราจะมาขูดกันแล้วนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บนี่ไง อืม โอ้ยขนไปหมดแล้วน่ะ
หมดแล้วหมดแล้วคนนะ
โอ้ย คุณผู้ชมดู ขูดออกไปแล้วเป็นสีเหลืองเลยครับ เฮ้ยเหลืองทอง
โอ้โหไหน
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ถ้าเผาในกลิ่นหอมเลย
มันมีกลิ่นเผาหนังอ่ะ
อืม
อืม จากดำปีนะคุณผู้ชม
เหลือละหมดขนาดเลย
นี่ ขุดปุ๊บดำออกปั๊บครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเอาดูใหม่นะคุณผู้ชม
นี่
จากดำๆนะครับเอาเลยพ่อนี่ดูดิ อือหือ โอ้โห อืมอย่างนี้ง่ายนะพ่อเนาะ
ง่ายง่ายนะ
ไอ้ที่ดำๆแล้วขุดออกหมดคุณผู้ชมมันก็ขนก็ออกตามหมดแล้วนะ อืมดูดิจากดำๆอ่ะ มาช่วยกันขุดครับ ขัดไปประมาณครึ่งชั่วโมงเหมือนกันคุณผู้ชม
โอ้
ได้แล้วเหรอพ่อ
ได้ละ
ดูดูสีมันพ่อลองยกให้ไหวไหม
โอ้
นี่คุณผู้ชมจากเมื่อกี้ดำๆนะ
เอาลูก
ไหวไหมพ่อ อันนี้เป็นสีเหลืองทองเลย
นักขาดเนอะ
ลื่นมันลื่นไง
เอาละ
เอาเลยเอาเลยพ่อ
ปะโถ
ปึ๊บ อื้อหือดู
โอ้สุดยอดเนอะ
ไปเดี๋ยวชำแหละกันนะพ่อเนาะ
อืมทำยังไง
จะเริ่มชำแหละกันแล้วครับผมนี่ นี่ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้หนังแข็งปึกเลย
หนังมันหนังมันหนามากพ่อหัวมันใหญ่จริงคุณผู้ชมหนังมันหนาดูดิผมจับไว้ไหม หนังมันหนานะพ่อเนาะ
หนักขนาดเลย
โอ้โหนี่ไงได้แล้วครับ ดูดิดูความหนาของหนังอะคุณผู้ชม
อืมเป็นนิ้วมือวะเนอะ
นิ้วโป้งดูดิ มีมันด้วยข้างใน นี่ก็จะชำแหละเอาหนังออกหมดก่อนใช่ไหมพ่อ
อืมเอาหมดเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยจับช่วยอะไรก่อนนะคุณผู้ชมพอหนังออกหมดเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามนะครับ เอาหนังออกงี้นะครับโอ้ยเนื้อมันก็เยอะเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
เย่ก้า โอ้เนื้อหัวนี่มันนักเนอะ
โอ้
นี่นี่จะไหนหมดขนาดนี้
อะไรมันเนี่ย
นี่นะนี่
ไข่มันเหรอ
มันจะไข เปลี่ยนเขาว่า ไม่ยังเกี่ยม
มีแหงมีแหงแก้มหน่อย
อืมยังเกี่ยม
พ่อกำลังชำแหละหัวอยู่นะครับใกล้เสร็จยังพ่อ
โอ้ไกลละไกลละ
นี่พอดีพ่อแบ่งมาพ่ออยากกินให้ปิ้งนะครับผมก็จะมาปิ้งรอพ่อก่อนเนื้อแก้มนะคุณผู้ชม นี่ นี่พ่อเลือกมาเลยพ่ออยากกินอะไรก็เอามาปิ้งรอนะ อันนี้เป็นคนลิ้นมั้ง โอ้กลิ่นนี่สุดยอดเลยพ่อมันมันออกอะ
อืมอืมกินมานี่ละ
กลิ่นมันมันอะโอ้ย เซลเซลเซล
เรียบร้อยแล้วเนอะนี่เลย
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูกันครับหัววัวหนึ่งอันได้อะไรบ้าง
หัวหัวหัว พ่อนักขนาดเนอะ
มีอะไรบ้างพ่อ
มีหนังหนังแล้วก็กับจีนแล้วก็ปากน้ำ
อ๋อ
สมอง
ครับ
เนี่ย กระดูกแล้วก็ลิ้นนี่ นี่แค่นี้
อืม หัววัวหนึ่งหัวก็จะได้ประมาณนี้คุณผู้ชม
อืม
แล้วพ่อจะทำอะไรบ้างเนี่ยทำเมนูอะไร
โอ้หนังกับเนื้อเนี่ยนะปกติทำเมนูนะแล้วก็สมองในเมนู
อ่าฮะ สามสองแล้ว
แล้วก็กระดูกในเมนู
สาม
ลิ้นในเมนู
โอ้สี่เมนู
สี่เมนู
หัววัวได้สี่เมนู
สี่เมนู
แล้วก็มีย่างอีกไง
เอ อย่างกินเมนู
<laughs> ห้าเมนูแล้ว
โอ้
แต่ละเมนูจะเป็นอะไรก็คุณผู้ชมรอติดตามนะครับผมใกล้สุกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้กลิ่นมันออกมาอันนี้เป็นเป็นเหมือนเป็นมันเลยคุณผู้ชมเนี่ยเปื่อยๆเลยเนี่ย
อืมแม่นแม่นแม่น
นุ่นพ่อหิวไม่หิวครับไปนั่งทำน้ำจิ้มรอแล้ว
เอาละ น้ำจิ้มมาแล้ว
ดูมันคุณผู้ชม พ่อน้ำจิ้มเสร็จยัง
เสร็จแล้วมาเลย
แล้วเนาะนี่ก็สุกแล้วครับไป ไปเลย ไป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  โอ้ยน้ำจิ้มโอ้พ่อเสร็จน้ำจิ้มพริกลาบเหรอ
อืมพี่ลาบอ่ะ
กินพริกลาบออกเลยหอมมากร้อนนะพ่อระวังนะ อืมนี่ดูดิ
โอ้
อืม โอ้
โอ้
จ้วงกันไหมพ่อชิมกัน คำแรกนี่
นี่นะกำเนียกนะ โอ้หวานนะ
ร้อนร้อน
คุณน้ำจิ้มก่อนนะครับ
จิ้มครับ
แต่พี่ลาบนี่มันกลิ่นหม้อนะ
หอมกลิ่นหอมมาก
มันหอมนะ
คำแรกมันจะมีมันเนาะแล้วก็มีนะมะแหงที่พ่อบอกอะ
อีกาหม้อขนาด
อี้ก่าหม้อขนาด
อีกาอีกาหม้อขนาดวันนี้ชุดยอดนะครับ
สุดยอด
จัดใหญ่เลยวันนี้
วันนี้จัดหัววัวเลย
อืมโหเดี๋ยว
แต่ว่าเรายังไม่ทำเมนูที่เต็มที่เนาะ
อืมมันเต็มที่
อันนี้เราแค่ย่างกินเฉยๆนะครับ
ยังกินยังกิน
จะมีอีกหลายเมนูรอติดตามครับผม
มาครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ
อะไรวะ
โอ้โหติดมันมายังแก้ม
แก้ม
โอ้
โอ้ยเพิ่งเขียวเพิ่งเขียว
นี่ครับ
อื
อืม
ม
มาครับกินปิ้งใหม่นะ อืม
อืม เนื้อนี่ดูเหมือนออกจะเหนียวหน่อยนะ อืม
นี่ เนื้อเนื้อแก้มอ่ะ
เนื้อแก้มเนื้อแก้ม
อืม มีเอียนหน่อยนะแก้มมันนะ
นี่ครับ คือ
อืมเหนียวเหนียว
ไม่เหนียวเหรอ
เหนียว
เฮ้ยเหมือนจะเหนียวอ่ะ
อืม อืม
โอ้ไม่เหนียวครับคุณผู้ชม
ไม่เหนียว
อืม นี่เป็นอะไรวะ นี่เป็น เอจมูกตุนตุนมันเนาะปากมันอะ
ปากนะ
ริมฝีปากมันอะ โอ้นี่ก็สุดยอดเลยเนี่ย อืม อันนี้มีติดหนังด้วยครับ
ติดหนัง อืม
หนังเหนียว
บานขนาดนั้น
อืมไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวผมนั่งกินกับพ่อก่อนนะครับ
อืม
อันนี้จมูกไอ้แก้มมันอะเนาะ
อืมแจ่ม
เนี่ยมีเนื้อมีหนัง เอาละครับหิวหิว อืม อืมมีกลิ่นของมันนะ
อืม จริง
อืมหอม
เขาอย่างจริง
อืม อืม เนื้อนี่พอไม่เหนียวใช่ไหม
อืมเหนียวแล้ว
เออไม่เหนียวจริงอ่ะ
อืมไม่เหนียวเนื้อเกียมอ่ะ
ที่แรกคิดว่ามันเหนียวนะพ่อเนาะ
อืม
อืมไม่เหนียว
อืม
อืม
อยู่เข้าขนาดนั้น
เฮ้ย อืม มาครับ นี่ เพราะดูมือ <laughs> อยู่ มือสั่น
เข้าเนี่ยมัน เนี่ยมีมันเนี่ย
อืม
มันกุดกุดอยู่ขนาดนั้น
ที่เป็นมันนี่หอมมากพ่อ อืม นี่ไม่เป็นมัน
อืมเงาลิ้นอ่ะ
อืม
อืม
อร่อย ใหม่ๆนะพ่อเนาะ
อืม เขาย่างใหม่ร้อนหอมอืมเงาลิ้น
อืม
นี่สีเหลืองๆหน่อยนะสีเหลืองๆกลางนะ
อืม อืมไม่เผ็ดมาก
อืม ไม่ได้ย่างกินชวดๆเนาะ
เดี๋ยวไว้พ่อเงาลิ้นเนี่ย อืม จิ้มจิ้ม อืม
มันเปิดอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
อืม
หนังแก้มเนาะ
หนังอืม
ลิ้น
เย็น
สมอง
สมอง
กระดูก
อืม
สี่เมนู เราติดตามเลยครับ
สี่เมนู
เมนูแรกนี่ง่ายๆก่อน ปิ้ง
อืม
ย่าง อืม
ย่างกินนะเหมือนชวนให้มันหอมหอมนะ
ครับ เนื้อมันหวานอ่ะ
อืม
ใหม่ไง
ไม่
เอาไว้นานไม่ค่อยอร่อย อืม
เขาต้องกินตอนวันนั่นน่ะ
ครับ
อืม
เนื้อผมนึกว่าจะเหนียวไม่เหนียวนะ
อืมมันเหนียว จริงเนื้อหัวมันแกเหนียวนะ
อืม
มัน มันนุ่มเนี่ย
อ๋อ
พอเขามาเอี้ยเขาอ่ะ
นุ่ม ครับ แต่มันใหญ่มากเลยนะ
อืมใหญ่ขนาด โอ้ อืม กินเนื้อเนี่ยมันเคียงนักเลยเนี่ยคือสัก อืม นี่
อืมเนื้อ
อืม
เนื้อเนี่ย
พอชี้เอ็มเหนียวนะมันเหนียวเนอะ
มันเหนียวแต่นี่ผมย่างสุกไปหน่อยเนาะ
อืม
เหนียวคำใหญ่เลยเลย
เปียงเปียงจิ้มน้ำย่อยเข้ามา
อ่า
มันเปื่อยนะ
ถ้ารู้ว่าเปื่อยอย่างเงี้ยใส่น้ำย้อยเลยแบบสุกครึ่งครึ่ง อืม ไม่เหนียว
อืม โอ้เนื้อสุดยอดละอืม เอาเอากำ อืม
จมูกมัน
อืม เอา นี่นะครับเงาดินนะครับเนี่ย
อืม
โอ้ยางน้ำหอมเนี่ย หอมกินหลับหมดละ
นี่เหรอเงาลิ้น
อืม อืม อืมอืม
อืม
จบละ
<laughs> อิ่ม
อืมอิ่มละ
เมื่อกี้หิวมากอิ่มแล้ว เนื้อมันแน่นนะ
อืมกินเรื่องนี้นะ อืม เอา พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทยเนาะ
สุดท้ายครับ
โอ้
อืม
นี่ครับปิดท้ายแล้วครับผมฮะ อืม วันนี้ชุดยอดเนาะ
อร่อย <laughs> จิ้มมัน อืม หาใจ
ชุดยอดวันนี้
วัวก็ใหญ่มากโอ้โห
โอ้ เท่กว่านี้
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับย่างจีนงูนะครับ
หัวหัวเผาหัววัว
หัวย่าง เผาหัววัววันนี้ครับ โอ้โหใหญ่มากครับ